สวัสดีครับ วันนี้บริษัท เซเว่น Asset Property ตัวแทนจำหน่ายทรัพย์สินรอการขายของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมทรัพย์สิน
ครับเราก็มาอยู่แถววัชรพลนะครับ ถนนเพิ่มสิน ซึ่งอยู่ระหว่างถนนเทพรักษ์กับถนนเพิ่มสินนะครับ กับหมู่บ้านรัศากรีนปาร์คนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ หลักประกันแปลงนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นขนาด หกสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ชื่อหมู่บ้านละสาวัชรพล หมู่บ้านก็ค่อนข้างสภาพแวดล้อมดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ บ้านหลังนี้ก็อยู่ในซอย สาม เลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่งสอง ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถนนเทพรักษ์นะครับ ระหว่างเทพรักษ์กับถนนเพิ่มสิน ลงจากทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทำเลทองและเป็นการคมนาคมที่ค่อนข้างสะดวกสบายและเป็นที่นิยมในย่านนี้ทีเดียวครับ นักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจนำไปปรับปรุงขายนะครับ เรามีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยให้ถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาทีเดียว ราคาประเมิน แปด ล้านบาท เสนอขายเพียง หกล้านเก้าแสนบาทเท่านั้น